นะ นี่แหละ
กินพญานาค
ตัวแม่มอมแล้วแม่
ลงยังมึง ลงเนี่ย
พระ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุด สูงสุดของดอยสุเทพกำลังชมวิว นะครับครูบาศรีวิชัย สู่การเป็นบุคคลสำคัญของโลกณวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ นี่นะครับมาแล้ว นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เราอยู่ที่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย นะครับ อ้าวอ้าว
ถ่ายให้เห็นข้างบนด้วยนะ
องค์พระศรีอริยเมตไตรโยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นองค์พระ ศรีอริยเมตไตรโยพระจักรพรรดินะครับก็ อยู่ที่เนี่ยนะครับ มีหลายรูปหลายปราง แต่วิจิตรพิสดารตาสวยงามทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธจักรพรรดิ สนธยาปู ปูชิตนะครับ ปางนี้ท่านประทานพรมีแต่ให้อย่างเดียวนะครับอันหนึ่งแบมือให้อันหนึ่งประทานพร ก็แสดงว่าท่านให้ทุกคน นะ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านปล่อยกรรมให้ปล่อย จะได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องที่เป็นความทุกข์ นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมา ดูว่าตรงนี้ ในเมืองเชียงใหม่ อันนี้คือสูงสุดเลย
สวยมาก
อืม
วิวสวยมาก
นี่นะครับ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชม เชียงใหม่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยดูที่เนี่ย มุมไหนซอกไหน กว้างไกลไม่แพ้เมืองบางกอก ส่วนมากต่างชาติก็มากันเยอะ นะต่างชาติก็มาเยอะ มาเที่ยว อยากให้ท่านได้ดู
ถ่ายให้หน่อยข้างหลัง เออเดี๋ยวถ่ายเองเอาถ่าย
โอ้ ก็บอกให้ไลฟ์สดนะทำไมไม่ไลฟ์สดให้เขาดูหน่อย หนึ่งสอง
ไทย
นะนี่ต้นลำไย ต้นลำไยลำไย นะครับ ขึ้นมาบริเวณนี้มัน มันกว้างไกลกว้างใหญ่มากเลย ห้ามลูบของแต่ท่านบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ลูบของ แต่เราขอตั้งจิตอธิษฐานไม่ได้ลูบนะครับ เราจะใช้กำปั้น เราจะใช้กำปั้นของเราทุบให้ได้เก้าครั้งนะครับเห็นนะ เก้าครั้งขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างปังๆที่จิตอธิษฐาน วันนี้ ก็ขอให้ ลูกหลานได้มีพลังบารมี สูงส่ง นะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ของ ปู่สนชัยนะครับ ช่องตามหอยอริยธรรมก็ ก็ขอให้ สิ่งนั้นจงบังเกิด
เออได้
มาทางนี้ เราก็จะลงไปแล้วตอนนี้เราเราเดินอ้อมก่อน เป็น ครั้งแรกนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่เกิด เพิ่งได้มาเพราะ ปู่สั่งบอกว่าให้พา ลูกกุมารมาขอพรขอบารมีขอโชคลาภ สิ่งที่ ขึ้นมาครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นบุญหูบุญตาเป็นพลังเป็นบารมี ที่เราได้มีโอกาสมานะ ต่างชาติเยอะ นะครับ เหมือนเหมือนเราไปเที่ยว ทาง ปักกิ่งโคราปักกิ่ง ทางประเทศจีนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ ก็ส่วนมากก็เป็น แดนอารยธรรม ที่เรามีความเชื่อมั่นในจิตในใจ ที่เรามีความศรัทธา นะครับ ใครไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ความประมาทเป็นแห่งความตาย ถูกต้องแล้ว นี่นะครับภายในบริเวณ ในบริเวณ ดอยสุเทพเนี่ย ก็เราก็เดินอ้อมอยู่ยังไม่ยังไม่หมดเลย อยู่ในบนบนดอยเลยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าในดอยเลย วัดที่ดอยนี่ยังเดินไม่รอบเลย หากท่านผู้ชมอยากจะมากราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาก็ ขอเชิญเลยนะครับ ตอนนี้ เราจะได้เวลาลงแล้ว อืม ได้เวลาลงแล้วนะครับ ทุกมุมทุกซอก เราก็ไปขอพร เรียกว่าบอกว่ายัง โอ้ย มาวัดต้องสำรวมอย่ากระลิกกระไหล คนคือกันแต่เบาก็คือกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราจะหาช่องแล้วนะช่องลง
นี่เราก็ลงไปทางนี้ สวยเนาะ
สวยเย็นอยู่ที่นี่บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
สมกับที่เราอยากมามากนะครับ
บรรยากาศดี
สมกับที่เราอยาก
เมืองไทยเราเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดด
แล้วก็ไม่มีฝุ่น เมืองไทยเนี่ยถ้าเราไป ทุกที่เนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศดีๆไม่แพ้ต่างประเทศนะครับ ท่านผู้ชมก็ขอให้ ท่านผู้ชม นะครับมีโอกาสมีเวลาก็ไป นะครับ มีเวลามีโอกาสก็ไป ท่านจะไปไหนก็ได้
ห้องน้ำก่อนไหม
ก็อยู่ข้างล่างก็มี มันจะมาขึ้นอีกเหรอรอบหนึ่ง เราต้องเราต้องลงก็ใช้บัตรขึ้นก็ใช้บัตร นะครับ อันนี้ นี่ก็จะเป็น ที่ขึ้นที่ลงรองรับสะดวกสบายในการไปในการมา นี่เราต้องรอคนขึ้นมาก่อนแล้วก็คนลงค่อยลงคนขึ้นก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในแต่ละวันนี้ ก็ เป็นหมื่นเป็นพัน ท่านที่มากราบ สักการะบูชา ดอยสุเทพแห่งนี้ นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราจะลงแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปต่อไปเราค่อยไปที่ไหนต่อเดี๋ยวจะรายงานให้ท่าน ได้ ชมกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าถูกอกถูกใจนะครับ